ขอบคุณครับพี่ครับได้เลยครับ
ค่ะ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 ตลาดนี้ท่าทางยังไงตอนเย็นน่ะ
อ๋ออ่าอันนี้โดยความเห็นส่วนตัวนะครับผมว่าตัดสินออกมาเงี้ยดีที่สุดแล้วครับ
ค่ะ ซื้อหุ้นไหม
ซื้อครับ
ซื้อตัวไหน
พันสี่ตัวไหน
ฮะ
<laughs> เอส ซี พี ยังได้ไหมครับ
<laughs> เอส ซี พี คือทักษิณนะฮะทักษิณพาณิชย์
ใช่ครับ Southern Concrete Pile ครับผม
Southern Concrete เป้าหมาย
ครับ
สิบเอ็ด บาท
ก็ยังลุ้นสิบเอ็ดบาทอยู่ทีนี้วันนี้ก็ขึ้นได้แข็งแกร่งกว่านะครับคิดว่าแนวโน้มยังดีต่อเนื่องนะครับ
อืมตัว Southern Concrete เก็บต่อไป
ครับ
ตัวไหนต่อ
ตัวเมื่อเช้านี้ที่ยังดูอยู่ครับ
ของเราจะดีเลย์กี่ห้านาที
ตัวของเอฟ วี ซี นะครับอขอลุ้นอีกสักวันหนึ่งนะครับตอนนี้ทดสอบสองบาทอยู่นะครับแต่ทีนี้ถ้าดูจากแรงขายแล้วยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ตัว ตัว เอฟ วีซี
เพราะนั้นยังยังขอลุ้นอีกสักวันหนึ่งครับผมเพราะว่าวันนี้เป็นย่อตัวลงมานะครับ
บาทเก้าเก้าแดงๆอยู่นะ
ครับครับครับขอหนึ่งเก้าแปดนะครับถ้าหลุดจะเป็นจุดคัดลอดนะครับสำหรับตัวของ
มี
เอฟ วี ซี
มีตัวไหนสัญญาณเทคนิคมาแล้วดูให้หน่อยแล้วช่วงเย็น
อ๋อ ครับสำหรับตัวที่กำลังลุ้นอยู่นะครับจะเป็นตัวของ ที อาร์ ซี ครับผม
ที อาร์ ซี ไทยอะไรนะ
อ่า
ที อาร์
ที อาร์ ซี Construction เลยครับไม่มีไทยอะไรเลยครับ
ที อาร์ซี คอน
ที อาร์ ซี เลยครับ
<laughs> เจอตัว T เจอไทยเลยนะพี่เนี่ยอ่า
ครับ ทีอาร์ ซี ครับผม
ค่ะค่ะ ที อาร์ซี
ครับตัวนี้ฟื้นจากด้านล่างนะครับแล้วก็เริ่มกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็มีโอกาสนะครับขึ้นทดสอบบริเวณ สามจุดแปด นะครับกับ สี่ บาทได้ครับ
อืม สามจุดแปด กับ สี่ บาทนะฮะ
ครับใช่ครับใช่
Stop loss เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ stop loss เดี๋ยวนะครับตัวของ ที อาร์ ซี ขอ stop loss ถ้าหลุด สามจุดสี่ศูนย์ ครับผม
สามจุดสี่ศูนย์
ครับเพราะว่าราคาหุ้นอยู่ด้านล่างคิดว่ายังมีรูมที่น่าสนใจนะครับ
อืมอืมเทคนิคใช่ไหมตัวนี้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืมอืมอืมเอาแล้วตลาดคุณมั่นใจว่าทำไมต้องซื้อและต้องขึ้นล่ะ
ทำทำไม <laughs> ทำไมต้องซื้อนะครับคือคืออย่างน้อยๆเนี่ยเหตุผล ในการ ที่ตัดสินออกมานะครับผมว่ามันออกเป็นกลางแล้วก็ดีกับทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของรัฐบาลเองนะครับซึ่ง
อืม
ตอนแรกเนี่ยคนกังวลว่าจะโดนยุบพรรคหรือเปล่าจะมีผลต่อการเปลี่ยนนายกหรือเปล่ากลายเป็นว่าก็ไม่มีผลนะครับดีที่สุดก็คือรัฐบาลก็ถอน ตัวของ เขาเรียกตัวตัวของการแก้ตัวนี้มาเท่านั้นเองครับผมมันทางเทคนิคมันไม่ยากหรอกครับ
อืม
ส่วนเรื่องฟ้องร้องกันทีหลังเนี่ยผมว่าศาลถ้าจะยุบพรรคหรือว่าจะตัดสินจริงเนี่ยเขาตัดสินตั้งแต่รอบเขาเรียกตัดสินไปเรียบร้อยแล้วแต่พอส่งสัญญาณว่าเออให้โอกาสกลับตัวกลับใจอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วก็น้อยๆก็คือยังเห็นว่ามีการตัดสินออกมาที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่ได้ค้านความรู้สึกอะไรเท่าไหร่นะครับผม
อืมจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ
ตรงกลางผมว่าผมว่าผมว่าแฟร์ที่สุดนะครับกับสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของม็อบเมิบอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่ามันก็อย่างน้อยๆก็คือประเด็นเรื่องของการ ตัดสินเนี่ยมันออกมามีความชัดเจนนะครับเพียงแต่ว่าคนอาจจะเอาเป็นให้น้ำหนักว่าเรื่องของสองล้านล้านเนี่ยอาจจะมีผลด้วยซึ่งนั้นผมก็คิดว่าอาจจะมีผลจริงๆนะครับ
อืมซอง
เป็นเป็นความกังวลต่อเนื่องตรงนั้นครับที่ทำให้ตัวของตลาดมันย่อลงมาวันนี้ครับ
อืมค่ะแต่ว่าคุณก็ว่ารับได้นะ
ครับ รับได้ครับรับได้ครับเพราะว่าเพราะว่าอย่างน้อยภาพมันดีขึ้นคืออย่างน้อยคือรัฐบาลเนี่ย ยังไม่ไปไหนครับผม
อ้าวแล้วทำไมตลาดเมื่อเช้ามันเขียวๆแล้วต้องเป็นแดงตอนเย็นล่ะ
เมื่อเช้าเขียวๆเนี่ยเมื่อเช้าเขียวเนี่ยเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของตัวว่าน่าจะออกมาดีซึ่งมันออกมาดีจริงๆนะครับไม่ได้ออกมาไม่ไม่ดีนะเพียงแต่ว่า
อ๋อ sell on fact เหรอคะ
คน อ่าไม่ใช่เสียไปด้วยครับเพราะว่าวันนี้มันมัน volume เยอะครับถือว่าเป็นแรงขายนะครับเพราะว่าคนจะกังวลประเด็นต่อจากนั้นมากกว่าครับเรื่องของสองล้านล้านครับผม
อืม ว่าผ่านไม่ผ่านใช่ไหมคะ
ใช่ครับคิดว่าคิดว่ามีแนวโน้มว่าจะไม่ผ่านนะครับเพราะว่าการ โหวตผ่านของสวครับมันมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ว่าผมเข้าใจว่าวาระแรกนี่ก็สภาล่างเขาก็ผ่านมาด้วยกันนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมขอฝากขอเก็บไว้เช็คก่อนนะครับ
อืม อืม ค่ะค่ะ เออแต่พี่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงมั้งสองล้านล้านก็ต้องทำมั้งเนาะ
อ่ามันมันก็เป็นห่วงได้ในระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าถ้าดูจากวันนี้ครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเป็นสัญญาณที่ดีว่ารัฐบาลยังไม่ได้ไปไหนนะครับผม
อ่า ถ้าไม่ผ่านยุบสภาเลยไหมล่ะ
เอ่อไม่ไม่ยุบอยู่แล้วครับไม่ยุบไม่ออกครับ ยืนยันเลยครับไม่ยุบไม่ออกครับท่องไว้แค่นี้เลยครับ
เป็นใครอ่ะบอกไม่ยุบไม่ออกอะฮะ
อ๋อเป็นเอ่อเป็นเป็นนักลงทุนคนหนึ่งแล้วกันครับผม
<laughs> ไม่อยากให้ยุบไม่อยากให้ออกเหรอ
ไม่คือคือคือเขาเรียกถ้ายุบเนี่ยผมว่ามันมันมันน้ำหนักมันคือถ้าเป็นเมืองนอกเป็นไปได้แต่ว่าเมืองไทยผมว่าถึงยุบไปมันก็ไม่มีผลอยู่ดีครับกลับมาก็อาจจะคะแนนเสียงน้อยลงแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนข้างอย่างชัดเจนหรอกครับผม
อื มแล้วถ้า
เพราะฉะนั้นดูแล้วน้ำหนัก
ถ้าเป็นเมืองนอกถูกตัดสินอย่างนี้เขายุบเลยเหรอ
ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ลาออกก็ยุบอะครับแต่ว่าโดยโดยสปิริตจริงๆผมว่าถ้าเป็นเมืองนอกคงคงอาจจะลาออกครับแต่ว่าของเราคงไม่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับสปิริตยังไม่ไม่แข็งแกร่งขนาดนั้นครับ
อ๋อเออใช่ใช่ ค่ะ แหมนี่คุณธีรศักดิ์คุณรู้ไหมไอ้สิ่งที่คุณคิดว่าไม่ออกไม่ทำอะเขาอาจจะทำให้คุณดูก็ได้เขามีสปิริตนะ
ว่า อันนี้ขอเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับผมว่าเขาไม่ลงทุนหรอกครับ
โอ้โห
ครับ
คอยดูแล้วดูถูกมากเดี๋ยวยุบให้ดูเลยเออเออ
ยินดีเลยครับยินดีเลยครับอันนั้นอันนั้นอันนั้นอย่ามีเรื่องอันนั้นเยอะเลยครับเดี๋ยวมีปัญหาครับผม
เอา
แต่ว่าเป็นเป็นไอเดียนะครับไอเดีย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 ครับ
ค่ะเป็นไอเดีย อุ้ยคุยกันบ้างเหอะแม้เราอยู่ในประเทศไทยเรื่องกันเรื่องกันบ้านกันเมือ่งคุยคุยหน่อยขำๆค่ะ
อา ครับเพียงแต่ว่าเราเรามองสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นช็อตต่อช็อตไปแล้วกันผมเชื่อว่าเชื่อว่าวันนี้ตัดสินออกมาน้ำหนักดีนะครับน้ำหนักดีเพราะอย่างน้อยก็คือไอ้สิ่งที่มันไม่ถูกก็ไปแก้ไขให้มันถูกให้มันถูกต้องอะไรให้มันดีอะครับผมจะได้แบบเออทำอะไรแล้วแบบมีขั้นตอนทำตามสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับผมว่าดีดีที่สุดแล้วครับวันนี้
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ อืมได้ค่ะนั่นคือสิ่งที่เรามองกันอยู่นะคะ
ครับ ตัวตัว ที เฟก นะครับ ที เฟกต่อทีเฟก
ค่ะเชิญค่ะอ่ะไปเลยไปเลยไปเลยทีนี้พาพี่ไป
เลยดีกว่าครับ ก็คิดว่าย่อลงมานะครับเป็นจังหวะของการ
ค่ะ
Open Long ครับผม
Open Long ที่
เก้าหกศูนย์ ตรงนี้เลยครับ
โอ้โห long สุดยอดกล้ามากเลยช่วงท้ายตลาด
เอาก็ก็ต้องก็ต้องลองอะครับเพราะว่าผมมองบวกอะครับผมไม่ได้มองว่ามันจะแย่แบบมากๆอะครับ
อ๋อมองบวก อ๋อ
ถูกไหมครับ
เก้าหกศูนย์ลอง
เพราะนั้นเพราะนั้นถ้าถ้ามีสัญญาณว่ารัฐบาลอ่ะกลับไปแก้ไขหรือว่าโอเคยอมรับมติของศาลผมว่าไอ้เรื่องประท้วงเนี่ยตัดไปได้เลยครับ
ไม่เอาไม่ยอม
ไม่ยุบไม่ว่าครับไม่ยุบไม่ออกครับไม่ไม่ยอมนี่ไม่ไม่ควรครับไม่ควรเพราะว่าเขาตัดสินว่าไม่ถูกนะครับ
โอเค อ๋อค่ะค่ะ
ครับครับ
ลองเก้าหกศูนย์แล้วกรอบข้อมูลเท่าไหร่คะ
กรอบด้านบนผมยังมองเก้าเจ็ดศูนย์นะครับเป็นแนวต้านแล้วก็ถ้าถึงแถวนั้นผมว่าอาจจะเป็นจังหวะของการ ขายทำกำไรตัว Open Long ไปก่อนนะครับเพราะว่ายังคิดว่ายังไม่เห็นสัญญาณการทะลุผ่านเก้าเจ็ดห้าเพื่อจะเป็น follow long อะครับ
อืมค่ะวันนี้ก็เด้ง
พอเมื่อเช้าพอเมื่อเช้าก็ไล่ขึ้นมาได้ดีนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ข้ามเก้าเจ็ดศูนย์ก็โชคดีของผมไปครับถ้ามันไม่ข้าม
<laughs> อ่ะมองคนละทางก็ไป
ครับผมมองผมมองฟื้นได้ครับฟื้นได้ครับ
ได้ อืม
เพราะว่าแถวแถวพันสี่มันไม่ควรหลุดนะครับ
ค่ะค่ะ
ครับผมแล้วก็ตัวของทองก็ ผมว่าคืนนี้น่าจะมีความชัดเจนนะครับว่าตรง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับของตัวทองในตัวราคาทองนะครับที่ตลาดโลกเนี่ยถ้ามี rebound ตรงนี้ผมเชื่อว่าผ่าน bottom นะครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ยัง open long อยู่ครับ
โอ้โห สุดยอดทองคำค่ะ
ครับ เอาทองทองคำนั่นแหละครับ open long ครับผม
ทองคำนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับยัง open long อยู่นะครับ
ลองกันต่อนะฮะ มองทางขึ้นนะฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ คุณลองได้พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
ครับผมได้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ